และวันนี้เราจะมาเล่นป่าตัวมัม มาพร้อมกับสกินสุดเท่ของเขาที่มีเพียงหนึ่งเดียว พร้อมกับโหมดบันเทิง ที่ลูกมะนาวของคุณนั้นสำคัญดังชีวิต เพราะถึงแม้คุณเลือดเหลือน้อย แต่กลับบ้านไปเติมเลือด แต่บ่อของคุณจะไม่สามารถฮิวเลือดได้ และนั่นคือเหตุผลที่มะนาวของคุณสำคัญที่สุด เปิดเกมมาโดยการวนเวียนเป็นสัมภเวสีอยู่สักพักหนึ่ง จริงๆ ก็นานอยู่ กูเริ่มข้องใจกับพฤติกรรมของฝั่งตรงข้าม กูเลยจะเข้าไปถามมันว่า มึงเป็นเหี้ยอะไร แต่สรุปว่ากูต้องฟลิกเกอร์หนีออกมาอย่างหมา เพราะดาเมจที่รุนแรงของฝั่งตรงข้ามมันเกินต้าน แต่ตอนที่กูได้อัลติมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป กูไล่บี้บดขยี้มันถึงที่สุด ถามว่ากูได้ใช้อัลติไหม กูลืม ช็อตนี้ความมั่นล้วนๆ กูจะเข้าไปล้วงมัน สรุปแวนสตันกูหน้าแหกตาย
อีโง่
ในขณะที่อีกาลีกำลังเปิดอัลตินั้น ก็รู้ๆ กันอยู่ว่าอีกาลีเป็นตัวที่ขาตายมาก ถ้าเทียบเท่ากับกูแล้วเป็นตัวที่ล้วงได้ง่ายๆ เลย สรุป กูวืด หลังจากนั้นความบรรลัยและความชิบหายของกูก็ยังไม่สิ้นสุด เพราะกูมั่นหน้ามั่นโหนก กูฟลิกเกอร์กระโดดเข้าไปตาย
กูทำทำไมเนี่ย
กูเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือน้อยมาก กูเลยเข้าไปแบบประหนึ่งว่ากูเป็นฆาตกรโรคจิต
มันจะมาขโมยกางเกงในฉัน
กูรู้สึกว่ากูแข็งแกร่งแล้วกูสามารถฆ่ามันได้แน่ กูเลยเข้าไป หวังจะปิดชีพแครี่มัน กูเก็บมาได้หนึ่งแมตช์ กูวิ่งหนีออกมารอดราวปาฏิหาริย์ ในขณะที่กูกำลังล้วงไวโอเลตนั้น กูเห็นแครี่มันอยู่ในพุ่มหญ้า กูเลยอัลติยัดหน้าเข้าไปหนึ่งแมตช์ ในขณะที่ไฮยาเตะกำลังยืนไว้อาลัย กูก็เลยส่งมันไปอยู่กับเพื่อนมัน พร้อมตัวกูเองด้วย
อันแล้วก็ชนะ
และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
สวัสดีครับ ผมดาวยิ้ม มึง อันนี้จริงปะเนี่ย
แรกๆ คลั่งรัก หลังๆ เริ่มหิว
เขามาติดตามกูด้วยอ่ะ อันนี้กดผิดปะเนี่ย อันนี้กดผิดแน่เลย กดผิดหรือเปล่านะ กดผิดหรือเปล่า เฮ้ย กดจริงปะเนี่ย
โอ๊ย เขาจะไม่ติดตามมึงเพราะงี้แหละ